บ้านฮอดเฮียนแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องสิปอกหน่อไม้อีกคือเก่าค่ะได้มามื้อใดก็ปอกให้พี่น้องเบิ่งมื้อนั่นล่ะนี่อีตะนองยาวๆเด้ค่ะนอสันบ่มีเลยนะมื้อนี้นะคือสิหนึ่งอีหลีบุ หนึ่งเหลือพอเหลือหยังเก้าสิทำไมส่งเขายังบ่ได้หนึ่งหลายเขาก็บ่ต้องหนึ่งก็ได้ผู้นั้น ถ้าแม่นไม่ก่อแล้วเสร็จบ่หักนี่โอ้มื้อเนี่ยสิได้อันหยังก็หน่อไม้มีแต่แหนงแล้วนะปานว่านะยามสิหมดละติหรือว่าบ่นำบำเนาะ
แม่นครับ
พูดน่ะหายไปในนั้นนี่เถอะปานว่าฮอดสิหมดยามมันหน่อไม้ล่ะ
ขึ้นแล้วครับเอาปอกเลยเถอะ
อือ สิปอกไปเนี่ยค่ะ
ซอยกันครับ
อืมพี่น้อง บอกหน่อไม้กันนะค่ะไปเนี่ยค่ะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับแต่ในเบ้าดำครับ
บางเทื่อเขาก็สวัสดีกันดูๆเนาะค่ะเพราะว่าสาวเฉิมกันจำบ่ได้ <laughs> บางเทื่อก็เว้าให้ตาแม่ว่าเออเบิ่งหันแล้วว่าสิสวัสดีซั่นสาวเฉิมก็คือกันพี่น้อง บางเทื่อบ่ได้ถามกันนี่บัดนี้สวัสดีไปแล้วค่อยบอกมึงหันสวัสดีแล้วไปซั่น ต้องเฮาต้องสวัสดีกันต่อค่ะ เห็นหน้ากันเฮาก็ได้สวัสดีกัน เอาเนี้ยฝนมีดไปน้ำกับไข่เนี่ยอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง
โทรศัพท์แตกเลย
นี่หยังก็
เนี่ยฝนมีด
ฮะ
เนี่ยฝนมีด
โอ้เนี่ยเออแต่ว่าต้องเลยใส่โทรศัพท์
ถ้ายัดใส่กระเป๋าไปแตกเลย
เพราะว่าบ่ต้องซื้อไม่ล่ะบ่ต้องใส่ล่ะก็แม่นเธอ
เปลี่ยนจึงเปลี่ยน
อันครับเอาเครื่องฉันก็ไปเปลี่ยน เพราะว่าซ่อมถ้าซ่อมนี่ซ้ำซื้อไม่ล่ะเทื่อละแปดร้อยซ่อมห้าเทื่อก็สี่พันล่ะ ซื้อเครื่องไม่ดีกว่า มันบ่ได้ซื้อของแพงพร้อมนั่นน่ะค่ะพี่น้องซื้อแต่ละเทื่อก็ ว่าบ่แพงก็สี่พันกว่าสี่พันเก้าโทรศัพท์น่ะ สี่พันเก้า อันนี้อันติดอยู่บ้านหน้าก็ว่าสิปอกอยู่ดอกค่ะมันปอกบ่ได้ฟ้าเหลื่อม
ทั้งฝ้าทั้งหยัง
อืมบ้านเราบัดนี้ฝนสาดบ่มีหม้องอยู่ ก็เลยโอ๊ยบ่ได้ปอกดอกนางนั่น พากันหลบฝนอยู่หั่นก็ยังดีอยู่ที่ออกมาจากป่าทันเนาะ มันมาเร็วอีหลีเด้พี่น้องดำปื้อๆมาแล้วบึดเดียวน่ะ โคบเคบโคบเคบเลยบัดนี้โอ้ แต่ว่าหน่อไม้อ่อนอ่อน ได้แหนงมาได้หน้าพาหลานไปอันหน้าพาลูกไปเอา ได้หกกระสอบพุ่นนะ อย่าเขาเห็นต่อนะไปได้หน้าไปเอาอีหลี กับนายผู้ดำเว้ากันเยอะสงสัยหน้าแล้วมาเอาไปหนึ่งกับอันเฮ็ดหน่อไม้ส้มใบซั่นแม่นอีหลีค่ะ ได้หกกระสอบ ถึงมือมันออกก็คักนี่แหล้ว
เตรียมหมดแล้วนะพุ่น
เพราะว่ามือมันจะเสื่อมไปบางอันนอสั่นไรกับบ่ได้เอาไว้ก็เห็นอยู่แต่ว่ากับบ่เอา เต็มทุกกอไว้ละเนาะแล้วเบิ่งเนี่ยกอนึงก็รู้แล้วได้ทายพี่น้องเบิ่งบ่หอย
ให้เบิ่ง ให้ให้เอา
แต่ละกอน่ะเนาะ
แม่นครับ
โอ้เจ็บมือพี่น้องมันแน่นในเด้อหน่อไม้ไผ่ป่าน่ะแต่มันสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มกรอบดีแซ่บดอก
เจ็บมือ
อืม
แกก็บ่ได้เด้อ
แกะก็บ่ได้
เจ็บมือ
ให้แม่ก็เป็นผู้สอนเอ้ยจะเบิ่งเบิ่งก่อนเป็นตาหนึ่งอยู่บ่เจ้าบ้านน่ะแม่เฮาสิหนึ่งมื้อนี้
แล้วก็ อืม จำก็ ที่มันนั่น
คันหนึ่งก็บ่ได้ฟักมีแต่ซ่อมแล้วก็ได้อันนั้นโลด
คือสิหนึ่ง
แต่ว่ามันเสียนมีน้อยใหญ่หั่นล่ะสิได้ฟักแล้วค่อยฟักก็ได้บ่ได้ยากดอกเอ้า
นอนก็บ่ดีเดะล่ะ <laughs> ซ่อมไปซ่อมมา
หึ พอดีอยู่ ใหญ่หลายก็เลยว่าบ่อยากนึ่ง พี่น้องมันก็ถามเข้ามาอยู่ค่ะปีนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหน่อไม้นึ่งบ่ซั่น
โอ้
มันบ่ได้หลายจากมื้อเด้อพี่น้องนะ
ยบ่ได้
มันบ่ค่อยได้หลายค่ะหน่อไม้น่ะมีตั้งแต่แบบอัน นี่ล่ะว่าบ่ได้หลายก็ได้ส่ำนี้อยู่ดิคำว่าได้หลายเจ้าสิส่ำใดอีกติ <laughs> แล้วส่ำนี้พี่น้องก็ว่าโอ้สาวเสริมหาหน่อไม้ได้หลายแต่ละมื้อ สาวเสริมเคยได้สี่ห้ากระสอบนะก็เลยค่อยว่าได้หลายน่ะ มันก็ เป็นไปได้ยากอยู่ดอกซุมื้อนี้เนาะบัดเนาะ
ป่าก็น้อยลงครับ
ปลาหน่อยลงเดี่ยวแรงก็บ่พออีกค่ะอีโอ้แกะบ่ออก เดี่ยวแรงก็บ่พอพี่น้อง หาได้กระสอบสองกระสอบนี่แล้วเสริมก็สิหมดแฮงล่ะ หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดไปนำเพราะว่าพี่น้องเพิ่นสั่งมาเพราะว่าเพิ่นอยากกินหน่อไม้ป่าจั่งซี้ก็เฮ็ดให้ไปนำก็หมดไปนำอยู่เดะล่ะเทื่อละสามสิบสี่สิบขวดเนาะ
น้องไม่สมดี
หน่อไม้สองกระสอบก็สิได้เต็มที่ก็
เพราะว่าอันเฮ็ดหน่อไม้อันนั้นมันใหญ่โพด
เออมันแน่นโพดนะ
ต้นมันสูงพอดี
พู้นน่ะ
เอาฟักซะเถอะพอดีดอก
เออคันจั่งซี้เป็นตานึ่งอยู่นี่
เรื่องก็พอกระเทือน <laughs>
อันหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ นั่นเอง
อ๋อ อืมพู้นน่ะมาปอกซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาปอกซอยเนี่ยค่ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นกันนี่ล่ะคันหามาแล้วก็ได้เฮ็ดต่ออีกมันบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดเด้มีแต่สาวเสริมแม่แล้วก็พ่อครอบครัวซอยกันเฮ็ดเอา คันจั่งซี้พอนึ่งอยู่เนี่ยงามนี่ สาวเสริมบ่มักหน่อใหญ่เนาะคันนึ่งน่ะหน่อส่ำนี้ หน่อไม้เลี้ยงเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคืออยู่วะเนาะ
เพิ่นว่าเฮ็ดใส่ถุง
เราก็บ่ได้ลองซื้อมาจากกระสอบหนึ่งซะละบำ คันเพิ่นถามขายน่ะเราลองซื้อเลยนะว่าเราเอามานึ่งไว้เนี่ยนะ
นึ่งคือเราเฮ็ดบ่ได้หนิใส่ถุงแล้วนึ่งว่าซั้น
บ่ได้จะลองล่ะ
บ่
มันอั่นเป็นน้ำแล้วบัดนี้มันเป็นขุยขาวๆ แต่ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเผานะ เผาแล้วมานึ่งซะบ่
บ่ได้ดอกฉันเฮ็ดบ่เป็นดอกให้ซั้นเราว่า
บัดแม่ได้เฮ็ดอยู่อยู่เดะล่ะเนาะ หั้นแต่ว่ามันสิสีแหล่ๆค้ำเข้าแบบ
มันโดนนี่
แต่มันก็อยู่ เห็นบ่ที่มันแขวนไว้กล้องตารางอะนะบังบ้านสวนหน่อไม้หั้นน่ะ
อืม
ก็ยังอั่นอยู่เดะไปถามเลาว่าเฮ็ดจั่งใดติ คันมาเฮ็ดสูตรเราน่ะบ่อยู่ หน่อไม้ไผ่ป่านี่อยู่อยู่ อืม เสียดายอยู่ค่ะเสียดายอันหยังก็ เสียดายหาอีกอยู่เหลืออีกเครื่องป่าอยู่แต่ว่าอั่นฝนมาก่อนซื่อซื่อ คันว่ามื้อหน้าเราไปก็สิบ่ทันเพิ่นอีกเดะบัดนี้เพราะว่าเพิ่นไปหลายมื้อแล้วเนี่ย ซุมเราได้นี่ก็ยาวหมดแล้วนะเนาะ
แม่น
บ่มีหน่อสั้นอันนี้คันเราบ่ไปอีกมื้อสองมื้อนี่พู้นน่ะอยู่กลางกอ ยกเว้นว่าสิหาไม้ตัดไม้ดีดีเฮ็ดไม้เกาะไปนำ สิเอาได้อยู่ คอก็บ่ได้ถิ้มเด้อเพราะว่าจะเสริมตัดหน่อไม้ลงมาน่ะ
แน่นติ๊กอยู่แม่
มันแน่น
เจ็บไหม
เล็บมือหมดอันนี้ยังตัดเล็บปะเนี่ยมือเนี่ย สางเอาคือแม่ตู้เฮ็ดโลดเนี่ย อีหลีคันสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ได้ยากดอก
สวด
แม่ตู้เลาปอกหน่อไม้เลาปอกทุกเหลี่ยมพู้นเดะเนี่ยพี่น้องเลาปอกลงไปซี้ล่ะ <laughs> อืม อืมนี่ นี่อืม เฮ็ดสิเฮ็ดบ่นี่เด้ก็สิบ่ได้อยู่บัดเนาะ ผู้ใดยามนี้มาก็หาหน่อไม้ส้มไว้หั้นล่ะบ้านเราก็เลยผู้เพิ่นบ่เฮ็ดขายเพิ่นก็เอาไว้แต่พอกิน เพิ่นก็ไปหาแล้วเพิ่นก็พอ อันนี้ของเราก็ต่างว่าได้ขายนำหรือว่ายามนั้นยามนี้มาเราก็มาซุปมาหยังขายก็ได้อยู่ แน่นติ๊กค่ะแข็งก็แข็ง
บ่ตีงแล้วแหล้ว ซุม
บ้านพี่น้องมีหน่อไม้หยังหลายค่ะส่วนหลายฤดูนี้น่ะ หน่อไม้หยังมันยังเหลืออีกหยังล่ะถ้าเป็นหน่อไม้ตามธรรมชาติมันก็เหลือหน่อไม้บงบ่มีบ่ค่ะคันมีคอมเมนต์เข้ามาบอกเลยนะพี่น้องเด้อส่วนก็บ่เคยเห็นแต่ว่าส่วนหลายก็เห็นปัญหาแต่หน่อไม้ไร่เนาะ
หน่อไม้ไร่กับหน่อไม้
อืม หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ฮวกกินได้บ่
หน่อไม้ฮวกตอนที่ว่าเนาะคือจั่งหน่อไม้เลี้ยงที่เฮาอั่น
อืม
เบิ่งมันเฮ็ดอยู่น่ะอำเภอสังคมน่ะ
เพิ่นเฮ็ดอยู่เทิงภูแม่นอยู่เทิงภูเขาน่ะ
งามงามเนาะ เฮ็ดคือเฮานี่ล่ะเฮ็ดสูตรเดียวกันกับเฮา ก็ยังอยู่อยู่นี่ล่ะแล้วว่าน่ะ เฮ็ดสูตรเดียวกันปอกแล้วเอาไปต้มเห็นบ่งามๆแล้วก็คีบใส่ถุงน่ะเนาะบัด อืมเห็นว่าหน่อไม้นั่นต้องเฮ็ดแบบนั้นล่ะอีหลีเดะหน่อไม้เลี้ยงน่ะลองเบิ่ง
ลวก
ซ่อมดีๆแล้วเอามาต้มคือเพิ่นนั่นน่ะแล้วคีบใส่ถุงคีบใส่ถุงล่ะ
ต้มมึงใช่บ่ มันสุญญากาศ
เฮ็ดคือเฮาอะน่ะสุญญากาศแล้วก็มัดโลดน่ะสิแบบนั้นล่ะค่อยสิได้
อื้อหือ
อืมเจ็บมือจังเลย
ไกลแล้วครับไกลแล้ว
เห็นจั่งซี้บ่แล้วง่ายเดะบ่คือหน่อไม้ใหญ่เดะนี่พี่น้องเออ
หกทุ่ม จนหกทุ่มพุ่นล่ะ
ตัวเสียนหยังก็ฟัก
แล้วเป็นเพื่อสิฟักฟักก็บ่ไปบ่มาเด้หน่อไม้
มันน้อย
บ่คือหน่อไม้ใหญ่
หน่อไม้ใหญ่นี่ฟักเอาฟักเอามันสางโลด
แต่หน่อไม้ใหญ่นี่มันสิเจือเอาเจือเอามัน
บางเรือนเพิ่นแฮ่งเฮ็ดน่ะหน่อไม้น้อยน้อยหนึ่ง เพิ่นไปหาเพิ่นบ่ได้หน่อใหญ่เท่าสาวเสริมเดะ นำโคกบ้านเราบางเทื่อก็บ่ได้หน่อใหญ่เนาะ โอ้กินไปครึ่งหน่อพู้นตั่วลืมเบิ่ง <laughs> อืม มือบ่ไหวเด้พี่น้องมันเจ็บเดะแน่นน่ะ อืม เห็ดขมสิออกอีกแล้วสาวเสริมว่าน่ะมีวี่แวว เฉพาะหน้าแล้วว่าอั่นไทบ้านเราอะน่ะไปหาบ้านใดสาวเสริมว่าจั่งว่าเพิ่นไปหาบ้านโคกว่าซั้นดอก แล้วว่ามื้อนั้นเพิ่นเอามากะตาบักหนึ่งอั่นมีแต่ดอกกำลังงามเนาะ
แม่น
อืม จั่งว่าสาวเสริมว่ามันสิออกอยู่เดะเพราะว่ามันเป็นอากาศปกตินี่มันสิฝนเล็งแม่นบ่แต่ว่าฤดูนี้มามันยังแดดกับอั่นอ้าวมาคือจั่งฤดูฝนใหม่อะน่ะ ยังแดดยังอ้าวอยู่เพราะฉะนั้นคันแดดคันอ้าวนี่เห็ดต้องออก อย่าไปเก็บเห็ดป่าคือเพิ่นเด้เนาะเพิ่นขึ้นเหนือช่องที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเก็บเห็ดดีๆน่ะเพิ่นขึ้นเทิงเหนือบ่อึดแต่เห็ดเก็บ เห็ดก่อเห็ดเผิ้งเห็ดหยังน่ะอืม เต็มที่คันสาวเสริมได้ไปเก็บยามนั้นสาวเสริมก็ได้ไปเก็บเห็ดรวมนี่ล่ะเห็ดถ่านแหน่เห็ดนั่นเห็ดนี่แต่มันก็ยังแบบดีเดะ
พอได้เก็บพอได้เก็บครับ
บ่ได้ <coughs> พอได้เก็บบ่ได้ไปตอนสอนคือเพิ่นก็ได้เห็ดถ่านมาส่วนหลายก็สี่ซ่าห้ากะตาแต่บ้านเพิ่นต้องเป็นบ้านป่าเห็ดเขาเสริมบ้านน่ะ มีแต่เห็ดกระดอกกระเดือก ถามว่าอยากเก็บบ่อยากเก็บอยากเก็บพี่น้องอยากเก็บที่สุดความใฝ่ฝันเลยอยากเก็บที่สุดคืออยากเก็บแบบเห็ดละโงกที่เพิ่นเก็บน่ะเนาะ <laughs> มันซ้อนนี่ไปพ้อหมู่หนึ่งหมู่ใหญ่ๆซะนะบ่มีประสบการณ์แบบนั้นเลย อีหลี
เต็มที่เราก็ได้อยู่นะสาวดอกบ่เคยสิ
เพราะว่าสาวเสริมก็บ่มีอั่นหยังก็
เราเก็บมานะ
สาวเสริมก็บ่มีอั่นช่องที่ว่าเพิ่น ช่องเก็บเห็ดที่ว่ารู้จักกันแบบอั่นเคยไปมานำกัน แต่ว่าคันแม่นรู้จักก็สิได้ไปนำเพิ่นบ่บุล่ะเว้าก็เว้าซะ
เพิ่นสวนไปไกลจริง
เออคันสิว่าขึ้นเหนือจั่งซี้ก็สิได้ไปจักเทื่อบ่บุ เพราะว่างานอยู่บ้านอีกเนาะมันก็หลาย เวียกงานอยู่บ้านการอันเวียกอยู่บ้านนี่อีก มันจะเฮ็ดปลาแดกต่อยแม่เฮ็ดโน่นนี่นั่น อืม เออ
คั่วก็คั่วเอาติ
ตัดเล็บมือนี่พอดีเจ็บเจ็บ หิวเข่าก็เป็นหิวเข่าเนาะเขาก็กินข้าวตะพุ่นไว้ละติ
แม่นมื้อนี้เรากิน
เมื่อเช้าพุ่นน่ะ
ทุกมื้อเราสิกินสีใบ
โอ้ หิวอยู่ดิเนี่ยมื้อกินข้าวกับบักทุเรียนจะค้ำกันนะ บักทุเรียนแต่มื้อนั้นยังใส่ต้องอันตู้เย็นไว้อยู่ยังบ่ได้หมด บักมี่กับซุกบักบุหอมเลยดิเนี่ยมื้ออื่นตัดเลยนะเธออย่าลืม บักมี่ผู้ใดว่าถือฝนละอันเจ้าน่ะ
หวานเป็นหยังติ
ของสาวเสริมน่ะหวานหวานเด้แต่ว่าบ่รู้ว่าเบิ่งหน่วยนี้มันสิเป็นจังได อันนี้เว้าพึ่งหน่วยว่างหันเนาะฝนก็มาโดนแล้วบัดนี้ไปตัดน่ะขนาดจนฮอดมื้อ
เรา เราบ่ได้ถิ้มจักหน่วยเดะเนาะที่สุกแม่นบ่
บ่ปีนี้บ่ได้
สุกพอดีเดะปีนี้เนาะ
บ่ได้ทิ่มจักหน่วยขนาดหน่วยนั้น
น้อยน้อยเรายังได้กิน
ก็เลย บ่ทิ่มพี่น้องเพิ่นบอกอยู่ว่าให้เบ็ดออกแน่น่ะ แล้วเสริมเสียดายเพราะว่ามันบ่ได้ดกขนาดนั้นน่ะนะต้นนึงมันก็แบบหน่อยๆหน่วยนึงคันเบ็ดออกก็สิเหลือน้อย อืม ปอกไปจังซี่ล่ะค่ะแล้วก็มาฟักอีกบัดนี้พี่น้องแต่ละมื้อก็ซั่วสิแล้วก็เดึกพุ่นล่ะหอมเดึก อืม
บอกว่าแล้วก็มาซ่อมอีกซ่อมไปฟักอีกครับ
แม่น นี่แหละเด้อพี่น้องเด้อเสริมกระท้ายให้ปอกหน่อไม้เว้ากันไปน้ำมวนๆคือสไตล์บ้านสาวเฉิ่มนี่แหละเด้อค่ะ นั่นเลยก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวเฉิมและก็ครอบครัวนำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สินี่แหละเฮ็ดหน่อไม้ส้มแซ่บๆไปให้พี่น้องคือเก่าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
จ้า
เสริมหักพี่น้องนะคะ